หลังจากที่เราได้เวียนเทียนที่วัดพระมหา วัดอะไรอะวัดมหาธาตุ หลังจากที่เราได้เวียนเทียนที่วัดมหาธาตุแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรถรางเพื่อชมรอบๆอุทยานกันค่ะ
ทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่มีต้นตาลปลูกไว้เป็นจำนวนมากนะคะ ตรงนี้ก็คือเขตพระราชวังเดิมที่คนเมืองเก่าเขาเรียกว่าดงตาล เพราะว่ามีต้นตาลปลูกไว้เป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะปลูกตามในหลักศิลาจารึกที่ได้กล่าวเอาไว้ว่านะคะ 1,214 ศกปีมะโรงพ่อขุนรามคำแหง จึงสั่งให้ช่างฟันกระดานหินระหว่างกลางดงตาล 14 เข้าก็จะหมายถึง 14 ปีนะคะ อันนี้ก็คือกระดานพระแท่นมนังคศิลาบาทที่ในสมัยก่อนที่พ่อขุนรามออกมาว่าความที่ดงตาลแห่งนี้นะคะ ด้านหน้าทางด้านนู้นก็คือตัวเนินปราสาทนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ และส่วนเครื่องบนนั้น ก็จะเป็นเครื่องไม้นะคะ มุงด้วยกระเบื้องดินเผาแล้วก็ได้หักพังลงมาหมดแล้วตามกาลเวลานะคะ วัดด้านหน้าขวามือนะคะ ของทุกท่านทางด้านในกำแพงเมือง ที่มีวัดหลวงขนาดใหญ่นะคะ เป็นวัดแห่งราชอาณาจักรของเมืองสุโขทัยที่เป็นโบราณสถานเมื่อ 700 กว่าปีนะคะ ถ้ามาด้านซ้ายมือนี้นะคะ คือกลุ่มโบราณสถานร้างนะคะ จะไม่ทราบว่ารูปแบบเป็นมาอย่างไร เพราะว่าทางอุทยานของเราจะไม่อาจตลอดเติมแล้วก็บูรณะขึ้นมาได้ใหม่ได้ เพราะว่าจะกลัวผิดจากรูปแบบเดิมนะคะ1กลุ่มก็คือ1วัดแล้วก็จะเป็นกลุ่มโบราณสถานร้างแบบนี้126แห่งนะคะ สำหรับพันไม้แห่งนี้นะคะที่ปลูกไว้2ข้างทางก็ปลูกขึ้นมา20 ปีที่แล้วปลูกตามในหลักศิลาจารึกนะคะ ที่กล่าวเอาไว้ว่านะคะ สร้างป่าหมากป่าพลูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้ ป่าหมากม่วงหมากขามหมากพร้าวก็มากหลายในเมืองนี้ ป่าตาลป่าลางก็มากหลายในเมืองนี้นะคะ ใครสร้างได้ไว้แก่มันนั้นถ้าใครเป็นผู้ปลูกผู้ในกรรมสิทธิ์เป็นของตนไปส่วนคำว่าป่าลางก็เป็นภาษาทางเงี้ยวหรือว่าภาษาไทยใหญ่แล้วก็จะแปลความหมายเลยว่าป่าขนุนนะคะ และบ่อน้ำแห่งนี้สันนิษฐานว่าในสมัยก่อนเคยเป็นเขตพระราชฐาน แล้วก็จะมีบ้านขุนนางชั้นผู้ใหญ่อาศัยอยู่บริเวณแถวนี้ และบ่อน้ำแห่งนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเดิมก็จะมี60บ่อนะคะ วัดด้านหน้าขวามือนะคะ คือวัดตะพังเงิน มีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะคะ หรือว่าทรงดอกบัวตูมนะคะ สร้างเป็นองค์ประธานหลักของวัด จะแตกต่างตรงที่ว่าของยอดหอเจดีย์องค์ประธานแห่งนั้นมีพระพุทธรูปแห่งนี้ ประทับยืนอยู่ทั้ง4ด้านนะคะ น้ำได้อีกส่วนหนึ่งนำมาจากเขื่อนสิริพงษ์แล้วก็จะเป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ เขื่อนสิริพงษ์แห่งนี้นะคะ ก็จะบรรจุน้ำได้ 400,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็อยู่ห่างอุทยานของเราประมาณ 4 กิโลเมตรก็ตั้งอยู่กับพระบาทใหญ่กับเขากิวไอมานะคะ ถัดมาด้านซ้ายมือนะคะ คือวัดสาสีนะคะ มีเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆังคว่ำนะคะทางด้านในตะพังก็หมายถึงสระน้ำนะคะ ตะกวนหมายถึงสระผักบุ้งนะคะสระแห่งนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางที่เผาเทียนเล่นไฟ ลอยกระทงทุกๆปีนะคะ และกระทงพระราชทานก็นำมาลอยอยู่ที่สระแห่งนี้นะคะด้านหน้าขวามือก็คือวัฒนสงครามเดิมมีเรียกว่าวัดราชบูรณะนะคะ เมื่อครั้งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งนี้ ก็ส่งได้นะคะ อายุครบ 19 พรรษาและได้ออกไปรบพื้นเรื่องถามชนที่จังหวัดตากแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ จึงเป็นพระปรีดา จึงเปลี่ยนวัดราชบูรณะเป็นวัฒนสงครามเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนราม